มีคนถามนะครับว่าเก็บขวดไว้ขายเต็มถุง 300 ลิตรแบบเนี้ยขายได้กี่บาท มาวันนี้เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูเลย เดี๋ยวเรามาลองชั่งน้ำหนักดูก่อนนะครับว่าเก็บขวดจนเต็มถุงขนาด 300 ลิตรเนี่ยมันจะได้น้ำหนักเท่าไหร่นะผมจะใช้เป็นตาชั่งแบบชั่งกระเป๋านะครับพอดีไอ้ตาชั่งตัวใหญ่แบบในตลาดอะผมไม่มีนะเกี่ยวเสร็จปุ๊บยกเลยนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 10 โลครึ่งนะครับ10 โลครึ่งเนี่ยผมบอกไม่ได้ว่ากี่บาทนะครับบางคนเนี่ยเอาไปขายเองที่ร้านบางคนเนี่ยมีคนรับซื้อของเก่ามารับซื้อบางคนเนี่ยเอาฉลากออกก็จะได้เงินเพิ่มกว่านี้อีกนะครับใครที่คิดจะเก็บขวดไว้ขายนะครับอย่างน้อยเนี่ยถุง300 ลิตรคุณได้น้ำหนักขวดอย่างต่ำๆเนี่ย10 โลแน่นอนแถวบ้านใครขายได้เท่าไหร่ก็ลองคูณตัวเลขกันเองนะครับส่วนใครนะครับเริ่มคิดที่จะเก็บขวดไว้ขายไม่ต้องคิดเยอะนะครับเก็บเลยเงินเป็นของคุณไม่ใช่ของใครแล้วถ้าไม่อยากให้เลอะเทอะบ้านอยากเก็บเป็นสัดเป็นส่วนผมแนะนำถุงกระสอบแบบนี้นะครับมีหูหิ้วให้บนล่างถุงขนาด300 ลิตรนะครับถ้าเกิดเก็บเต็มถุงนะผมว่ายังไงก็ขายได้เกิน100แน่นอนไม่ว่าคุณจะไปขายที่ไหนใครที่อยากสั่งถุงแบบนี้ไปใช้นะครับพิมพ์มาว่าสนใจ